ทำความรู้จักกับสาวณิชาเจ้าสาวของอนันดาดีกรีไม่ธรรมดาค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะไปทำความรู้จักกับเจ้าสาวของพระเอกหนุ่มอนันดาค่ะ ซึ่งเธอคนนี้ชื่อว่าสาวณิชา เป็นบุตรของโอรสเอี่ยมอมรพันธ์และวิยดาธนาลงกรณ์รวมทั้งยังเป็นหลานของจินตนาธนาลงกรณ์ผู้เป็นยายนั้นเป็นเจ้าของแบรนด์ชุดชั้นในจินตนาค่ะ ด้วยความที่เป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น จึงมีความหลงใหลด้านงานศิลปะและออกแบบจนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี จากสหรัฐอเมริกา จากนั้นเธอก็สานฝันตัวเองค่ะด้วยการสร้างแบรนด์ของตัวเองคือแบรนด์ณิชา ตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัยตอนอายุ ยี่สิบสอง ผลงานการออกแบบของเธอมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ด้วยความน่าสนใจทั้งชาวไทยและต่างชาติ รวมถึงเคยร่วมรันเวย์ระดับประเทศและ international แล้ว นอกจากนี้ยังประสบความสำเร็จด้านการทำงานด้วย ความรักของเธอเองก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าเธอได้เป็นเจ้าสาวพระเอกหนุ่มอนันดา ซึ่งเธอก็เผยความประทับใจต่อแฟนหนุ่มนะคะ ให้ได้เห็นกันผ่านทางงานแต่งของเธอ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆ ทางทีมงานขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ